Hello everyone สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในบทที่ 39 นะครับ เราจะทำแบบฝึกหัดนะครับ 3 ข้อแรกนะครับ เรามาดูที่ 39.1 นะครับ เขาบอก write about the weather in the pictures นะครับ ก็คือเขียนเกี่ยวกับสภาพอากาศในรูปเหล่านี้นะครับ Use it's นะครับ ใช้ it's นะครับ ข้อแรกทำไปแล้วก็คือ it's raining นะครับ ฝนกำลังตก สิ่งที่เราเห็นในรูปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะ แต่บางอย่างเนี่ยมันสามารถเขียนในรูปของ present continuous ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกริยา แต่ว่าบางอย่างมันเป็นรูป adjective ดังนั้นก็เขียนในรูปกริยาไม่ได้นะครับในรูป ing ไม่ได้นะครับโทษทีอันนี้นะครับ cold นะครับ cold นี่เป็น adjective นะก็คือ it's cold นะครับ อากาศหนาวนะครับมันจะเราจะไม่เขียนอะไรนะครับ it's being cold เราจะไม่เขียนอะไรแบบนั้นนะครับเพราะมันเป็น adjective ข้อ 3 นะครับ ลมแรงก็คืออะไรครับจำได้ไหม windy นะครับ windy is windy นะครับ windy เป็น adjective ก็เขียนเป็น it is นะครับ 4 นะครับมีพระอาทิตย์นะครับส่องแสงก็เป็นsunny ใช่ไหมครับ มีแดดส่อง it's sunny นะครับข้อ 5 นะครับทีนี้ไอ้คำว่า snow เนี่ยแปลว่ามันเป็นคำกริยาก็ได้นะครับ ดังนั้นเราสามารถจะใช้ it's snowing สามารถ it's snowing ก็คือแปลว่าหิมะกำลังตกนี่เหมือนกับ it's raining นะครับ บางคำที่ใช้อธิบายสภาพอากาศเป็นคำกริยานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ไอ้สามอันนี้เป็นadjective นะครับ คุณศัพท์ ข้อ 6 นะครับดูที่เมฆก็คือ cloudy นะครับ cloudy คือมีเมฆเยอะแต่ว่ามันเป็นคำคุณศัพท์ก็คือ it's cloudy นะครับจบข้อแรกไปนะครับมาดู 39.2 นะครับ ใช้ it is กับ is it นะครับ it is it is นะคือ it's นะแปลว่ามันคือนะครับ is it คือใช่ไหมนะครับ ก็ดูความหมายดูอะไรคือคำถามอะไรคือบอกเล่าเนาะแต่ในคำถามก็คือ what time ใช่ไหมครับ What time is it นี่คือเวลาเท่าไหร่นะครับ ข้อ 2 นะครับ We have to go now เราต้องไปเดี๋ยวนี้ แล้วไงต่อประโยคต่อมา very late นะครับ ตอนนี้สายแล้วนะ พูดถึงเวลาเนาะก็คือ it is นะ it's very late มันสายแล้ว it นี้คือเวลา ข้อ 3 นะครับ True that Ben can fly a helicopter เป็นเรื่องคือคำถามมันต้องถามว่าเป็นเรื่องจริงใช่ไหมที่ เบนเนี่ยขับเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับ ก็คือ is จริงไหมก็คืออะไรครับ is it true นะครับ ตัวที <laughs> true มีแล้ว Is it true that Ben can fly helicopter นะครับ เพราะว่า คือถ้าเราจะเขียนเป็นประโยคบอกเล่า ถ้าคิดคำถามไม่ทัน ลองเขียนเป็นบอกประโยคบอกเล่าก็ได้คือ it's นะ true that Ben can fly helicopter อันนี้คือประโยคบอกเล่าเนาะทีนี้เวลาทำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามใช่ไหมครับ ก็ดูพวกกริยาหลัก ก็คือ it is นะครับ ถ้าเป็นมีกริยาแบบนี้นะครับ เราสามารถจะย้ายไปข้างหน้า เป็น is it true นะครับ สลับกันแค่ไอ้3ตำแหน่งนี้แหละนะครับ 2-3 ตัวนี้แหละ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องจริงไหมที่เบนขับเฮลิคอปเตอร์ได้ขัดไปครับ ข้อ 4 นะครับ what day today คือเขาอยากถามว่านี่วันอะไรนะครับ Tuesday วันอังคารใช่ไหมนะครับ อีกคนตอบว่า ไม่นะครับเป็น Wednesday นะครับ การถามว่า what day is อะไรครับ is it today นะครับ what day is it today มีคนจำนวนมากเหมือนที่เขาเตือนในตอนท้ายของบทนี้นะผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขา ต้องเขียนในนี้ไว้ มีคนจำนวนมากเนี่ย เขาใช้คำนี้ what day is today นะครับอันนี้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ what day is it today นะครับ what day is it today ตอบคือTuesday นะครับ ไม่ใช่นะครับ วันนี้คือ Wednesday ก็คืออะไรครับ It is นะครับ is ก็แล้วกัน it's Wednesday นะ วันนี้คือ วัน พุธนะครับ เรามาดูต่อนะครับข้อ 5 พูดถึงระยะทางนะ dot dot แล้วก็ 10 นะครับ kilometers kilometers ไม่อ่าน meters นะอ่าน meters นะครับ ไม่ว่าคือเขาเขียนแบบอังกฤษ10 กิโลนะครับ from นะครับ from the airport to the city center ก็คือ10กิโลนะครับจากสนามบินนะครับมาที่กลางเมืองนะครับ เขาอยากพูดว่า ระยะ จากสนามบินมา ใจกลางเมืองเนี่ยเป็นระยะทางหรือมีระยะทางนั่นเองนะครับเราก็ใช้อะไรครับ it ในฐานะที่มันบอกระยะทาง it is หรือ it's นะครับเนี่ย10 กิโลเมตรนะครับ ข้อ 6 นะครับ okay to call you at your office นะครับOkay to call you at your office ก็คือได้ไหม สะดวกไหมนะที่จะโทรหาคุณที่ออฟฟิศเนี่ยก็คือ มันสะดวกไหมนะครับที่จะโทรหา เรื่องของ is okay ใช่ไหมครับ ในแง่ว่ามันหมายถึงสถานการณ์ถึงเหตุการณ์นะครับ ก็คืออะไรครับใช้อะไร is ถ้าเป็นประโยคเล่าอ่ะมันคือ it is okay เนาะแต่ว่าถ้าจะเป็นประโยคคำถามก็คืออะไรครับ is it okay to call you at your office นะครับอันนี้ประโยคคำถาม มันดีไหมถ้าจะ เป็นไปได้ไหมที่จะโทรหาคุณที่สำนักงานนะครับ ข้อ 7 นะครับ Do you want to walk to the hotel นะครับ คุณต้องการเดินไปโรงแรมไหม อีกฝ่ายตอบว่า I don't know นะครับ how far โรงแรมใช่ไหม how far อะไรครับ is it นะครับ it ในที่นี้คือ โรงแรมครับ โอเคเราอาจจะเริ่มต้น how far is the hotel แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ไม่ควรใช้ hotel มันซ้ำนะครับก็ใช้ how far is it ก็ได้ it ที่นี้เป็นคำสรรพนามที่หมายถึงโรงแรมคือเข้าใจว่าโจทย์ข้อนี้บางที it ใช้ ดั้งเดิมเลยเนี่ยมันเป็นคำสรรพนามหมายถึงอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ ปรากฏว่ามันสามารถใช้แทนเวลาใช้แทนวัน ใช้แทนสภาพอากาศใช้แทนระยะทางและใช้แทนสถานการณ์ได้เขาก็เลยเอา it ที่ใช้แทนไอ้พวกเราต่างๆเหล่านี้แหละมา ให้เราลองทำดูนะครับอันนี้ อย่างในข้อ 7 มันคือแทนคำว่าโรงแรมนะซึ่งมันเป็น ความหมายดั้งเดิมของมันเลยนะครับ it เนี่ย ข้อ 9 นะครับ I don't believe it ฉันไม่เชื่อมันนะครับ มันเป็นสิ่ง ฉันit's impossible มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู it ไอ้คำนี้นะ เราไม่รู้ว่า it คำนี้คืออะไรแต่เรารู้มันคือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คนพูดน่ะเขา <coughs> หมายถึง แล้วก็ it ในที่นี้มันก็คือ it's impossible คือเรื่องราวเรื่องนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้มันเรื่องอะไรอันนี้ก็ เป็นอันหนึ่งที่ it สามารถใช้แทนได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ 39.3 พอมันเข้าไปลึกๆมันก็จะยาก <laughs> มาดูนะครับเขาให้เขียนwrite questions นะครับเขียนคำถาม with how far how far คือระยะทางหรือไกลเท่าไหร่นะครับ มันจะใช้ มันจะขึ้นด้วย how far is it เสมอเลยนะ เพราะ is ในที่นี้หมายถึง the distance คือระยะทาง นะครับ หนึ่งเขาทำให้เราแล้วนะครับ จาก here to the station to the station นะครับ the station คือสถานีรถไฟ ถ้าใช้โดยไม่อะไรล่ะไม่มีอะไรเพิ่มเติม station หมายถึง train station นะครับ ข้อแรกเขาใช้เราก็ตอบว่า how far นะครับ is it นะครับ from here to the station แค่นั้นเองนะครับ ทุกอย่างขึ้นต้นด้วย how far is it เสมอนะครับ how far is it from อันนี้ก็คือ the hotel to the beach นะครับ ระยะทางจากโรงแรม ไปชายหาด ไกลเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ข้อ 3 นะครับ how far is it from New York ระยะทางเท่าไหร่จากนิวยอร์ก to Washington นะครับไปที่เมืองวอชิงตันนะครับ ข้อ 4 นะครับ how far is it from นะครับจาก your house จากบ้านคุณนะครับ to the airport นะครับ ไปสนามบิน ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้มีเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า Thank you goodbye.